การที่ในสมัยพุทธกาลคนรับใช้นางวิสาขาเนี่ยไปนิมนต์พระแล้วปรากฏว่าไปเห็นพระ สงน้ำฝนอยู่แต่ว่าสมัยนั้นเนี่ยยังไม่ได้มีบอดี้สูทไม่ได้มี ไม่ได้มีผ้าอาบน้ำฝนเหมือนสมัยนี้ชั้นพระท่านก็ก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยก็เป็น naked monk ก็คือ ไม่มีไม่มีอะไรเลยใส่ชุดวันเกิดอ่ะ ดังนั้นก็นางคนรับใช้ก็กลับกลับมาบอกนางวิสาขาว่าไม่เจอพระสักรูปเลยเจอแต่ชีเปลือยเจอแต่เปรตอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นคำคำแบบเอ่อที่ที่เล่ากันแบบไวๆสมัยนู้นนะเจ้าค่ะพระนางวิสาขาทราบอันนี้ก็เลยทูลขอพรพระพุทธเจ้าว่าขอถวายผ้าอาบน้ำฝนให้พระท่านได้ใช้ผ้าอาบน้ำฝน นอกเหนือจากผ้านุ่งนะเจ้าค่ะพระเจ้าก็เลยอนุญาต ที่เล่าเรื่องนี้เพื่อต้องการจะบอกว่าบางทีความงามความดีบางอย่างก็เกิดขึ้นเพราะคนบางคนขอเหมือนวันอาทิตย์บูชามาเล่าไปว่าการที่ธรรมะของพระเจ้าเนี่ยได้สืบทอดมาจนถึงวันนี้ได้เนี่ยก็เพราะการขอของพระอานนท์ขอพรสมัยนั้นเราใช้คำว่าขอพร ขอเพื่อทำอะไรบางอย่างไม่ใช่ขอพรให้ตัวเองว่า พรสามข้อขออะไรก็ได้ ข้อที่หนึ่งที่อยากจะขอคือขอให้ขอพรได้ไม่มีที่สิ้นสุดอะไรแบบนี้อันนั้นคือพรแบบคนเห็นแก่ตัวแต่ว่าพรในความหมายที่อาตมากำลังเล่าไม่ว่าพระอานนท์ขอพรจากพระพุทธเจ้าก่อนที่จะรับหน้าที่พุทธอุปถาก คือการขอที่สุดท้ายเป็นประโยชน์กับส่วนรวมนะครับเพราะว่าขอว่า ไม่ว่าพระองค์ไปแสดงธรรมที่ไหนเนี่ยถ้าเกิดข้าพระองค์ไม่ได้อยู่ด้วยเมื่อเสด็จกลับมาขอให้เล่าเรื่องนั้นให้ข้าพระองค์ฟังและพระอานนท์ก็ส่งจำมาหรือที่พระที่นางวิสาขาขอพรพระเจ้าว่าขอถวายขอให้พระท่านรับผ้าอาบน้ำฝนได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ